สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับจากช่องน้องมาดามตัวอ้วนกลมนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะอ่ะเจอกันอีกแล้วสำหรับเกมใหม่นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Luna Mobile นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวทดลองนะให้เราลองเล่นกันนะครับจะมีเฉพาะเวอร์ชัน Android เท่านั้นนะครับ iOS ยังไม่มีนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ลองโหลดมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะอ่ะยังไม่ได้เล่น <laughs> ก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของเกมเนี่ยผมจะมาดูหน้าสร้างตัวละครก่อนนะครับว่ามีกี่อาชีพอะไรยังไงบ้างนะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Eternal Kingdom Battle Peak ทางเรามีร้าน Over Top Up ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยปลอดภัยแน่นอนนอกจากนี้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมมือถืออื่นด้วยนะว่าจะเป็น Tower of Fantasy อาร์ วี อาร์ เอส Free Fire สามารถติดต่อได้ที่เพจและก็ Line ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนั่นเองนะครับอ่ะด้านซ้ายเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกอาชีพหรือเปล่าอ่าจะมีนักรบเอลนะครับแบ่งเป็นชายหญิงได้ไม่ล็อกเพศนะด้านขวาเนี่ยจะมีทิศทางการเปลี่ยนอาชีพนะครับเป็น Berserker กับอัศวินได้แต่กดดูไม่ได้นะจุดเด่นของเผ่าเขาจะเขียนบอกว่าอัตราคริเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าทางจะตีแรงจริงๆตรงนี้เป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะเออเป็นภาคเป็นภาคไทยด้วยแต่ว่าเนี้ยผมปิดเสียงไว้เพราะว่ามันมีดนตรีของตัวเกมนะครับซึ่งอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ได้ผมก็เลยปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ skill หลักดูได้ไหมดูไม่ได้อ่ะโอเคต่อไปเป็นนักรบมนุษย์นะครับอ่าคลาสด้านขวาก็เหมือนกันโอเคเพศไม่ล็อกนะครับอาชีพจริงๆก็อาชีพเดียวกันนะนักรบเอลนักรบมนุษย์นะครับเออเหมือนกันเหมือนกันแต่แค่ต่างกันระหว่างเอลกับมนุษย์นะครับต่อไปจะเป็นนักเวทเอลอ่าอัตราคิเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของเผ่าอ๋อเป็นจุดเด่นของเผ่าเอลเหรออ่าใช่ใช่เป็นจุดเด่นของเผ่าเอลถ้าเป็นถ้าเป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยคือ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกคิดว่าอาชีพไม่ใช่ไม่ใช่จุดเด่นอยู่ที่เผ่านะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอาชีพมุกนายกคืออะไร <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยใครเป็นคนแปลเนี่ยมุกนายกกับนักมายากลเอ่อนักมายากลยังพอเข้าใจมุกนายกไม่ค่อยอยากเล่นอันนี้เอาข้ามไปก่อนเดี๋ยวก่อนนะเอ่อโอเคเหมือนกันเลยนะครับ นักเวทเอลนักเวทมนุษย์ เอออะไรคือมุกนายกว่ะอ่ะไปก่อนครับ ต่อไปเป็นมือสังหารเอลนะครับก็จะมีมือสังหารแล้วก็จอมยุทธนะครับ จอมยุทธอ่ะมือสังหารยังพอเข้าใจมันก็ assassin อ่ะเนาะ แต่อันนี้มันดูเหมือนเสลักหน้าไม้นะเป็นจอมยุทธเหรอ โอเคต่อไปเป็นมือสังหารมนุษย์นะครับ เออก็ค่อนข้าง แปลกนะ แปลกตรงอาชีพ อะไร <laughs> มุกนายกเหรออ่าจริงๆก็เป็นนักเวทนะครับอ่าเป็นนักเวทแต่ผมจะลองสร้างเป็น นักเวทมนุษย์ละกันนะครับเอาเป็นตัวผู้หญิงเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของรูปลักษณ์ใบหน้านะครับก็คือเลือก preset ใบหน้าแต่จริงๆมันเป็นผมนะ เออหน้าไม่เห็นเปลี่ยนนะ เดี๋ยวแต่นี้ตอนเนี้ย เนี่ยเราอยู่ preset ใบหน้านะ แต่ว่ากดไปก็เปลี่ยนแค่ผมนะครับอ่ามาดูทรงผมสิ อ่ะทรงผมกลายเป็นใบหน้าแทน <laughs> ผมว่าอาจจะ อาจจะยัง bug อยู่นะครับเออทรงผมกลายเป็นใบหน้าแทนเอออาจจะ bug อยู่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นตัว test เฉยๆอาจจะมีตัวอย่าง costume นะครับ อ่ารูปลักษณ์ของตัวละครผมว่าคล้ายๆซิลเนาะคล้ายๆซิลอยู่ โอเคชุดก็น่ารักดีนะครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน เมื่อกี้เห็นอะไรงุ่มงามงาม งั้นผมตั้งเป็นแมว งุ่มงามแล้วกัน เมื่อกี้เห็นอะไรงุ่มงามตั้งตามแล้วกันอ่ะไปโอเคคุณผู้ชมผมก็ทำการเปิดเสียงเปิดยัง อ่าโอเค รายเวท ภาพตัวละครค่อนข้างอืมน่ารักไหมผมว่าก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่ชอบ เอ่อแนวแนวซิลนะครับผมว่าใช้ได้เลยน่ารักน่าจะซูมได้แค่นี้นะ นอนหน้าง่วงมากอ่ะโอเค ยูเฟก ยู ไอ ต่างๆก็ดูสบายตานะครับไม่ได้รกอะไรนะถือว่า ปกติเลยตรงนี้ ตัวอักษรชัดเจนดีที่สำคัญคือเป็นภาคไทยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังกัน
ตอนนี้ก็เริ่มการสำรวจแล้วสินะ ทางข้างหน้าจะมีสมาชิกหน่วยส่งมาสมทบคุณ
อ่ะในส่วนนี้เป็นภาคไทยนะครับใครที่ ชอบอรรถรสในเสียงภาคก็อาจจะชอบเกมนี้นะครับ เป็นเกม auto ง่ายๆเลยผมดูแล้ว คือเล่นไปก็
กดปุ่มโจมตี
คลิกด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับทำ
เริ่มการต่อสู้กันเถอะ
mission ไปเรื่อย โอเค ภาพตัวละครก็ผมว่าคล้ายๆซิลเออผมว่าคล้ายๆซิล
คุณเป็นหน่วย เหรอ ไปลองดูที่ข้างหน้าสิ
ได้ skill ใหม่มาแล้วครับ
สัตว์เลี้ยงของผมถูกจับไป คุณพอจะช่วยผมได้ไหม
ใครเป็นคนพากย์เนี่ย เสียงนี้ก็ค่อนข้างได้นะเราเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราแปลงร่าง เราแปลงร่าง เราแปลงมันตัวอะไรอ่ะ เป็นเหมือนยมทูตที่ใส่ชุดเมดนะครับ ผสมด้วยขาแมงกะพรุน <laughs> หลายร่างเหลือเกิน แล้วก็แปลงร่างเพื่อมาตีเต่าน่ารักเนี่ยนะ ช่างดูย้อนแย้งเสียจริง เราได้อะไรมาอ๋อ
ไม่มีพาหนะเหรอ
ได้ชุด ผมนึกว่ากระดองเต่า
ใช้ของฉันก่อนก็แล้วกัน บินไปที่หอคอย ระวังด้วยนะ
ตอนนี้เรามีสองท่า มีสายฟ้าแล้วก็ไฟปะ เมจิโอนะครับ อันนี้คืออะไรนะ ด้านขวา เหมือนจะเป็น ulti นะครับ ป่องเดียว อ่า จะมี quest หลักแล้วก็มี quest แปลงร่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ quest แปลงร่างเนี่ยเขาบอกว่าต้องเลเวลสามสิบสี่นะครับ เรายังไม่ถึงนะ ตอนนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ย
สวัสดี
เลเวลดูตรงไหนวะ
ฉันได้รับคำสั่งจากเทพธิดา
โอ
มาร้อคุณที่นี่
ผมใครเป็นคนพากย์เสียงนี้ถามจริง เสียงเหมือนคนยังไม่นอนอ่ะ อันนี้เหมือนจะมี preset ชุดด้วยนะครับ เหมือนเราใส่ครบเซตมันก็จะเปลี่ยนชุดหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อกี้คือใส่เสื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็น preset ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งเดิน เออ อย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน ขอดูสัตว์เลี้ยงก่อน โอเค สัตว์เลี้ยง โอ้ยมีกันพาด้วยคุณผู้ชม มีสีอื่นนะครับ สัตว์เลี้ยง มีน้องแมว ใส่ชุดเสือเหรอ มันตัวอะไรวะ มันคือหมีใส่ชุดหมีหรือไง มังกรสองหัว โกเลม มี มีอะไรเนี่ย พลูดเหรอ โอเค สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายสีด้วย ไม่รู้ว่าเป็นธาตุหรือเปล่า เออ ไอสีนี่ผมไม่รู้เป็นธาตุป่ะ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย นึกว่าเป๊ปซี่แมน <laughs> เป็นกระป๋องเลย เออ ผมคิดว่าที่มันมีหลายสีน่าจะเป็นเรื่องธาตุหรือเปล่านะครับ มีสมุดภาพด้วย โอเค เรามีตัวหนึ่งเหรอ เราเปิดใช้ได้ใช่ปะอ๋อ เราได้มาแล้วรูปปั้นหิน เราก็จะมีหน้า skill นะครับ หน้า skill ก็มีเวลสิบสอง แล้วอันล่างคืออะไร ulti มั้ง เป็น skill ulti ของเผ่าเหรอ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ หน้า skill ดูไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม อาจจะต้องรอคลาสสองหรือเปล่านะครับ
เก็บมาแล้วก็ฝังไว้ในดิน
กดไอคอนตีหลอกกดปุ่มเสริมแกร่ง จะแข็งแกร่งขึ้นในทันที
อ่ะ มีเสริมแกร่ง มีตีบวกเพิ่มเข้ามานะครับ
กดภารกิจหลัก
อันนี้เราสามารถเลือกพาหนะที่ชอบได้ มีจรวดกับก้อนเมฆ
คุณชอบเมฆมงคลน่ารักไหม
อ่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
คุณชอบเครื่องบินกระดาษไหม
เอาจรวดแล้วกันนะ เมื่อตอนเด็กพับบ่อย เออ เท่อยู่ อันนี้เท่เท่เท่ เราน่าจะเสริมแก่งได้เลยนะผมคิดว่า เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราเสริมไปมันก็อยู่ในช่องนั้นนะที่เป็นเกมรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมบอกเลยว่า ตีไหนก็ตีอันนั้นนะครับ เออแล้วก็มีแหกด้วยเมื่อก่อนนะโหดมากหลายๆเกม ตีแตกของหายไปเลยฮะ แต่เกมสมัยใหม่นี่คือปานีนะหนึ่งคือตีไปเลย คุณอัดช่องมาเลยเดี๋ยวของใหม่มาเดี๋ยวเราทับช่องให้อย่างเงี้ย อ่ะผมซัดหมดเลยนะที่เราได้มาก็คือจรวดนะครับ อ่าวัยรุ่นยุคเก้าสิบนี่ชอบมากเลยพับจรวดแข่งกันในห้องนะฮะ อันนี้คืออะไรเวสป้าเปล่าเป็นเวสป้า อ่าผสม ความเป็นไซเบอร์พังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตะกรวดบ้านเรานะครับค่อนข้างน่ารักเลย อันนี้ไฮยีน่าป่ะโอเคไฮยีน่า อันนี้เหมือนขนมโมจิหรือเปล่า นะ อันนี้คือเครื่องบิน โอเคค่อนข้างคลาสสิก แล้วก็มี อันนี้คืออะไรนะอาราปาก้าป่ะ น่าจะอาราปาก้า หรือว่า อ่าใช่ใช่ใช่อาราปาก้าเขียนอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็นี้เป็นหอยทากหอยทากเร็วจีนะครับ เร็ว <laughs> หอยทากเร็วจี แล้วก็อันนี้อะไรกระเช้าลอยฟ้าเหรอกระเช้านกพิราบอ่ะ กล่องจดหมายนกพิราบ อ๋อก็ดีไซน์ค่อนข้างน่ารักนะครับสำหรับ พาหนะครับแล้วก็มีผลสำลิดที่ปลดล็อกเข้ามาคืออะไร Achievement อ่านี่คือ Achievement คือเรือมาแล้ว อันนี้บอสเหรอ
กัปตันปีศาจอย่าเอ่ยถึงเจ้าหมอนั่น ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเลินเล่อแค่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  รู้ไหม
อยากรู้ใครเป็นคนพากย์
ว่าทำไมฉันถึงปล่อยคุณไปสักครั้ง
เออใครพากวะ เราบอสจริงด้วยคุณผู้ชม นั่นแน่วิ กว่ามึงจะหมุนกูไปอยู่ตรงนี้แล้ว เอ้ยเดินหนีด้วย นี่บอสไปเดินหนีด้วยป่ะ อะไรอ่ะหมุน <laughs> คุณหมุนนานเกินไปนะ เออ เอ้ย
เป็นหรือตายขึ้นอยู่กับปัญญาของเธอแล้วละ <laughs>
อะไรวะอยู่ดีก็เตะกูลงไปได้ไงวะเมื่อกี้กูชนะไม่ใช่เหรอ โคตรเกรียนเลย <laughs> เอาเจ็บแขนด้วยครับ โดนถีบลงหลุมมา เอ้ยแต่ก็ขอบใจนะ ที่ทำให้ผมได้มาเจอกล่องสมบัติ กล่องสมบัติมีขวดอะไรอะ หลายสีเหลือเกินน่าจะหลายรสนะครับเมื่อกี้ แล้วนี่อะไรเนี่ย หนีเสือป่าอะไรเนี่ย หนีเสือป่าจระเข้ครับยัง เจอมันถีบลงมาจะต้องมาสู้กับไอ้ตัวนี้อีกเหรอ โอเค สู้พี่ไม่ได้ไอ้น้องเอ้ย เออ พี่เป็นลูกรัก จี เอ็ม ก็ผ่านฉากเมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยนะ บอกตามตรงว่าชอบเสียงพากย์มากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจี้พอสมควรนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ละกันนะครับว่าเกม Luna Mobile นะครับ มันน่าเล่นยังไงนะสำหรับผมผมมองว่าภาพเนี่ยมันคล้ายๆเกม ซี ออนไลน์เนาะสำหรับยุค เก้าสิบ นะผมว่าน่าจะชอบเรื่องงานภาพนะครับ แล้วก็สำหรับวัยทำงานนะเกมแนวเนี้ยส่วนใหญ่น่าจะชอบ เพราะว่า มัน auto มันเล่นง่ายนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ ในส่วนเรื่อง interface ยู ไอ ต่างๆเงี้ยผมว่าโอเคนะ ไม่รกตานะครับ แล้วก็เรื่องระบบสัตว์เลี้ยงพาหนะ หรือว่าตีหลอมเงี้ยเข้าใจง่ายเหมือนกับเกม เอ็ม โอ ทั่วไป แต่ข้อเสียเนี่ยคือด้วยความที่มันดูเหมือน เกม MMORPG ทั่วไปที่เป็นส่วนใหญ่แล้วกันเนาะแบบนี้คือเกมนี้จะมีเยอะมาก หลายๆคนก็จะมองว่าอ๋อมันแบบเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ก็จะมีแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งมันก็เริ่มเป็นเรื่องจริงนะที่รู้สึกว่า มันดูเหมือนเกม เอ็ม โอ ทั่วไปที่มีมีเยอะเหลือเกินนะครับ แต่สำหรับผมมาผมมองว่าคนที่ชอบเกม จริงๆอ่ะก็จะแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเอ้ยเออภาพเราชอบนะ เรื่องของเสียงพากย์เงี้ยเพราะว่า บางเกมที่เป็นแนวนี้เหมือนกัน ก็อาจจะไม่มีเสียงพากย์ไทย อาจจะเป็นของจีนไปเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเกมนี้มันมีพากย์ไทยเข้ามา ก็อาจจะเพิ่มอรรถรสให้รู้สึกว่าอยากเล่นได้ ในส่วนของ วี พี เนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบหนึ่งผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเรื่อง วี พี นะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะ ว่า วี พี จะมีสิทธิพิเศษมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมโอเคนะสำหรับผมอะที่แบบเออมีบริจาคเพิ่มมีขอพรอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะมี วี พี ประเภทหนึ่งที่ผมเจอแบบอ่าเวลสี่เวลห้าจะซื้อของอัดเข้าไปได้อะไรเงี้ย อันนั้นจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครชอบหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบแบบนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันก็จะมีข้อดี ข้อเสียที่ผมมองเห็นอยู่สำหรับเกม Luna Mobile นะครับ อ่ะก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับสำหรับตัวทดลองในเวอร์ชัน Android นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ครับ ช่องแม่ดำต้นกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า